สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สถานการณ์ช่วงเช้าของเซ็ตนะครับ บวกขึ้นมานะครับ บวกอยู่ ห้าจุดห้าห้า จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันสามร้อยยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า จุดนะครับ ขออภัยที่พูดตกๆหล่นๆบ้างนะครับ สำหรับ เอ็ม เอ ไอ นั้นก็บวกอยู่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง จุดนะครับ อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสองจุดเจ็ดสี่ จุดนะครับ ราคายังคงไซด์เวย์ เราก็ยินดีกับนายก คนที่ สามสิบเอ็ด ของประเทศไทยนะครับ ราคาก็ยังคงบวกไซด์เวย์ขึ้นมา ก็ยังคงถือว่าราคาเป็นจังหวะ ไซด์เวย์แคบๆนะครับ ราคาต่างๆก็ไซด์เวย์ขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นราคาทองคำก็ ไป สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ แล้วก็ ราคาของน้ำมันก็ ชะลอตัวลงเล็กน้อยนะครับ Brent Spot อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง นะบาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนค่าเงินนั้นนะครับ ยังคงแข็งค่านะครับสำหรับเงินบาทนะครับ อยู่ที่ สามสิบสี่จุดสองเจ็ด บาทต่อดอลลาร์นะครับ แล้วก็ เงินเยนก็ยังคงอ่อนค่านะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุด เก้าหก เยนต่อดอลลาร์นะครับ สีเขียวก็คือ อ่อนค่า สีแดงก็คือแข็งค่านะครับ ทีนี้นะครับเราจะไปเก็งกำไรจากนะครับ จากนักลงทุน ที่ ซื้อ volume นะครับ มีความนิยมในหุ้นตัวใดมากที่สุดนะครับ volume หรือ Most Active Volume จะเข้าไปที่หุ้นตัวนั้นมากที่สุดนะครับ แม้ว่าราคาจะย่อตัวนะครับ แต่แต่นะครับ volume นั้น เป็นเป็นพระเจ้านะครับ คือถ้ามี volume เข้าไปมากที่ตัวไหนตัวนั้นก็ ยังคงน่าสนใจนะครับ มาดูตัวแรกของวันนี้นะครับของ ที ที บี นะครับ ที ที บี หรือธนา ที ที เอ็ม บี ธนชาตินะครับแบงค์นะครับ ราคายังคงลุ่มๆดอนคือราคาเดี๋ยวเดี๋ยวเสมอตัวเดี๋ยวติดลบนะครับ ราคาก็ตอนนี้ติดลบอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อ่าไม่ใช่นะครับ หนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า สตางค์หรือ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า บาทนั่นเองนะครับ ราคายังคงอ่าขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ราคาถ้าดูจาก bid offer ก็จะเห็นว่า ฝั่ง bid นี้ก็คือ อ่าสี่สิบ ล้านนะครับ ฝั่ง offer ก็ อยู่ที่ สามสิบ ล้าน เพราะฉะนั้นดูจากแนวโน้มมันจะไปทางฝั่งฝั่ง offer มากกว่านะครับ เนื่องจากว่า น้ำจะต้องไหลไปที่ต่ำนะครับ หรือกระแสไฟฟ้านั้นก็จะไปที่ การต่ำสักมากกว่านะครับ ถ้ามีตรงใดเป็นความต้านทานสูงกว่า ก็จะไปทางด้านที่ต่ำสักกว่านะครับ ดูจากตรงนี้ Bid Offer ก็เห็นว่ามีโอกาสที่จะมาปิดวันนี้อาจจะมาปิดที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ บาทสำหรับตัว ที ที บี นะครับ สาม เดือนที่ผ่านมานะครับ ที ที บี บวกไป หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมาเป็น ห้าจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ที่ แปดจุดเก้าแปด เท่านะครับ แล้วก็มี yield ที่ ห้าจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วก็เคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ ไปดูจังหวะของแท่งเทียนเขานะครับ เนื่องจากว่าราคาพุ่งทะลุเกินขอบเขตนะครับ โดยปกตินะครับกราฟนะครับ ราคานะครับจะอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ ราคา จะ sideway อยู่ในกรอบ linear regression จนกว่าถ้าราคาเลยออกไปจากกรอบจะถูกผลักกลับเข้ามาในกรอบโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราดูแบบนี้เราก็เก็งกำไรจากทิ้งสิ่งที่เขาเกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็คือต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็ต้องกลับขึ้นไปที่สูงสุด และเมื่อสูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากตรงนี้โมเมนตัมถัดไปนั่นก็คือเป็นโมเมนตัมขาลงนะครับ นะครับ เป็นโมเมนตัมขาลงนะครับ แต่แต่แต่นะครับ ถ้าเขายังมี volume อยู่นะครับ และยังคง sideway ไปด้านข้างได้นะครับ เขาจะเปลี่ยนเทรนนะครับ เปลี่ยน trend จาก sideway down ให้เป็น sideway ถึง sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้น จังหวะช่วงจังหวะนี้เราก็ต้องรอดูรอลุ้นกันต่อไปสำหรับตัว ที ที บี นะครับว่าเขาจะเปลี่ยนเทรนได้หรือเปล่านะครับ จากปกติเทรนเขาเป็นขาลงใช่ไหมครับ trend เขา sideway down ใช่ไหมครับ ถ้าเขาจะเปลี่ยนเทรนนะครับ ก็ต้องดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ sideway up ขึ้นไป อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นไปที่ Overbought โอ วี ก็ sideway ถึง sideway down ลงมานะครับ แล้วก็ volume ก็เข้าเล็กน้อยนะครับ วันนี้มี volume เข้าไปก็ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดสามสาม million นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นยังคงมี volume เข้า เพราะฉะนั้นราคายังคงจะต้อง sideway ออกด้านข้างนะครับ ถ้า sideway ไปถึง หนึ่ง อาทิตย์ นั่นก็หมายความว่าอาทิตย์หน้านะครับ ราคาของกรอบ linear regression ที่ sideway down จะค่อยๆ ขยาย แล้วก็ sideway ออกด้านข้างนะครับ ปรับทิศทางของเทรนนะครับ ก็จาก trend down เป็นกลายกลายเป็น trend sideway ไปด้านข้างถึง sideway up นะครับ อย่าลืมนะครับว่าทิศทางของราคานั้นมีอยู่ สาม ทิศทางคือ sideway นะครับ คือออกด้านข้างกับ sideway down นะครับ คือราคาลงกับ sideway up คือขาขึ้นนะครับ นั่นคือทิศทางของราคานะครับ ถ้าเราดูจากตัวนี้มันมีโอกาสที่จะ sideway ไปด้านข้างนะครับ เพื่อรักษาระดับราคาแล้วก็จะเปลี่ยนเทรนนะครับ นะครับ คือการเคลื่อนที่ของราคาก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ คือถ้าเกิดราคานะครับกับเวลา เกิดผกผันซึ่งกันและกันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สีเขียวด้านบน และกรอบ linear regression สีแดงด้านล่างนะครับ เมื่อราคาเข้ามาก็จะขึ้นไปสูงสุดโดยอัตโนมัติ และจะถูกบีบกลับกล ลงต่ำโดยอัตโนมัติ แล้วก็จะ กลับมาผลักตัวเองขึ้นไปที่สูงสุดโดยอัตโนมัตินะครับ จะเป็นเช่นนี้ขึ้นไปขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ก็อธิบาย ทุกครั้งนะครับสำหรับ ราคาหรือการเคลื่อนที่ของราคานะครับ ก็ยึดหลักง่ายๆนะครับ ดู indicator ถ้า indicator ลงนะครับ ราคาก็จะย่อลงมาแค่นั้นเองนะครับ เรียนนักทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ ตัวแรกผ่านไปนะครับ ตัวที่สองนะครับก็คือ วี จี ไอ นะครับ เมื่อเราดูจาก volume ของนักลงทุนนะครับ มี volume เข้ามาวันนี้ หนึ่งร้อยสี่จุดเจ็ดเจ็ด million นั่นเองนะครับ ราคาก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ สตางค์นะครับ อยู่ที่ สองจุดศูนย์หก บาทนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่า สาม เดือนที่ผ่านมานั้น วี จี ไอ บวกไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมา วี จี ไอ ก็บวกไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไปอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จังหวะนี้คือ sideway up นะครับ เป็นสัญญาณอันดีนะครับ ราคายังคง sideway ขึ้นไปนะครับ พี อี ไม่มี yield ไม่เห็น ดี พี เอส ไม่เกิด แล้วก็ อี พี เอส มีอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟหรือแท่งเทียนกันนะครับ จะเห็นว่าเป็นเช่นเดียวกันกับตัว ที ที บี นะครับ คือราคาเกินกรอบ linear regression พุ่งทะยานขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็มีการย่อตัวลงมานะครับ เริ่มทิ้งชาวดอยไว้นะครับ แต่สัญญาณของการเคลื่อนที่ขึ้นลงของมันก็คือเราดูจาก ของเดิมๆก็คือขึ้นสูงสุดลงมาต่ำสุด ต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดนะครับ จังหวะถัดมาก็คือจะต้องลงมาต่ำสุดนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นไปโดยอัตโนมัตินะครับ คือเขาจะเป็นไปโดยอัตโนมัติ แต่ว่า ในจังหวะนี้นะครับ ถ้าเขายังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนี่ จาก trend line ที่เป็น sideway ธรรมดานี้นะครับ เขาจะเปลี่ยนจาก sideway ธรรมดาให้เป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ แล้วราคาจะ ทะยานพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สอง บาท สอง บาท สี่ สตางค์ไอ้ ศูนย์จุดสี่ ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดเปลี่ยน trend line ราคาจะไปที่ สอง บาท สามสิบ สตางค์ในอนาคตนะครับ เราจะดูได้อย่างไรว่าราคามันจะขึ้นไปต่อไปหรือเปล่านะครับ ก็ดูจาก indicator นะครับ ดู volume เข้า แล้วก็ดู เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี Oscilloscope อยู่ฝั่งแดนบวก แล้วก็ดู อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นชน Overbought นะครับ แล้วก็ โอ วี วี ก็ยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไป ยืนยันด้วย parabolic S A R อยู่ด้านล่างนะครับจุดไข่ปลาอยู่ด้านล่างนั่นเอง เพราะฉะนั้น แน่นอนราคาของ VGI ยังคงจะต้อง sideway ออกด้านข้าง แล้วก็ค่อยๆ ปรับสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เขาเริ่มจะเปลี่ยนทิศทางนะครับของกรอบ linear regression นะครับให้ sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสเก็งกำไรได้นะครับท่านนักลงทุนครับ ท่านที่ติดดอยก็อดทนถือต่อไปนิดหน่อยราคาจะลงจากดอย แต่ว่าพอลงจากดอยเสร็จท่านก็ต้องพิจารณาดูว่ากำไรหรือไม่กำไรท่านก็ควรจะขายนะครับ ถ้ามันเป็นถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับ เรียนให้ท่านทราบว่าหุ้นนะครับท่านไม่จำเป็นจะต้องซื่อสัตย์กับมัน หรือไม่ต้องเป็นจะต้องอ่าเขาเรียก loyalty กับมัน หรือว่า ยังไงก็จะเป็นจะตายยังไงก็ต้องถือมันเอาไว้ คือถ้าเกิดเราไม่ชอบหรือเราอยากจะเปลี่ยนทิศทาง หรือเราจะจะจะเปลี่ยน อ่า พลิกแพลงให้ทำกำไรก็ตัดสินใจขายเลยนะครับ เพื่อไปลงทุนในตัวอื่นนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆเลือกกันนะครับจาก Most Active Volume หรือจาก Top Gainer ก็ได้นะครับ ค่อยๆดูกันไปนะครับ ดูก็ดูทั้ง Fundamental นะครับ ดูจุด จุดเชื่อมั่นของมันอยู่ที่ Fundamental แล้วก็พื้นหลังของมันที่เคยมีข่าวข่าวมานะครับ ยกตัวอย่าง EA นะครับ EA ในวันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่งสาม สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ห้า บาทนะครับ ราคาดีดกลับขึ้นมาหลังจากที่ ผู้ หลังจากที่ ผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับโดน คดีไปนะครับแล้วก็ น่าจะมีการยึดทรงยึดทรัพย์กันนะครับเรื่องทั้งหมดก็อยู่ในปปงนะครับ แต่ว่า มันดูแล้วมันเป็น ดูลักษณะของการที่เขาจะจ่ายหุ้นกู้ได้หรือเปล่า เราก็ต้องรอดูกันนะครับว่าเขาจะสามารถจ่ายหุ้นกู้ล็อตแรกที่เขาให้กู้เขาให้กู้ไปแล้วในตอนแรกนะครับแล้วก็มีการจะจ่าย ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นให้ด้วยนะครับ ก็ต้องดูว่า EA นั้นทำได้หรือเปล่านะครับ ยังคงต้องดูเต็บจับตาดูกันต่อไป แต่ตอนนี้ราคาของ EA กำลังดีดกลับขึ้นมานะครับ นักลงทุนก็เข้าเก็งกำไรกันนะครับ ไปดูนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาลบไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกกลับขึ้นมาตั้ง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ สี่จุดศูนย์หนึ่ง เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ หกจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดสามเก้า สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ สตางค์ต่อหุ้นนั่นเอง ไปดูจังหวะของแท่งเทียนกันนะครับ กราฟก็กำลัง บีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band บีบตัวเข้ามาหากัน จะจะให้ราคาเลือกข้างนะครับ ราคาจะเลือกข้างนะครับ ทีนี้ดูจากแนวโน้มตรงนี้ก็จะเห็นว่าโอกาสที่มันจะเลือกข้างเป็นขาขึ้นนั้นก็มีสูงนะครับ เนื่องจากว่าราคานั้นนะครับ เมื่อบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band แล้วก็ราคาก็กำลังเลือกข้างยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ทีนี้ราคาจะพุ่งแรงนะครับ ตัวนี้ถ้านักลงทุนเห็นแบบนี้ต้องเข้าเก็งกำไรไว้นะครับ เพราะอะไรครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band บีบตัวเข้ามากัน แล้วราคาเลือกข้างเป็นขาขึ้นนะครับ ราคาจะพุ่งแรงขึ้นไปนะครับ อันนี้เราบอกเคล็ดลับนะครับ ดูจากราคานะครับ เราเน้นเน้นเน้นคำว่าเคล็ดลับของการดูราคาพุ่งไม่พุ่งนะครับ ถ้าเขาบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band แล้วราคาเลือกยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ราคาจะพุ่งแรงขึ้นไปนะครับ แล้วก็ถ้านะครับอีกทิศทางหนึ่งถ้าเขาไม่พุ่งแรงขึ้นไป ราคาจะลงมาแรงมากนะครับ ลงแรงมากนะครับ ถ้าไม่พุ่งแรงราคาจะลงแรงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้านักลงทุนต้องเข้าเข้าซื้อตอนนี้ก็ต้องอระวัดระวังตัวให้ดีต้องถ้าเกิดว่ามันต่ำกว่าจุด cut loss ท่านต้อง cut out ออกทันทีนะครับ ส่วนถ้าราคายังคงพุ่งแรงขึ้นไปเราก็ปล่อยให้เขาพุ่งแรงส่วนจะพุ่งขึ้นหรือพุ่งลงก็ต้องดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับว่าตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี กำลัง sideway up ขึ้นไปที่เส้น zero นะครับ volume ก็เข้าตามปกตินะครับ อาร์ เอส ไอ แม้ว่าชน overbought นะครับขึ้นไปที่ เจ็ดสิบ กว่าใช่ไหมครับแล้วก็ยังนะครับราคาอยู่ที่ สามสิบ กว่ายังไม่ชน overbought นะครับเพราะนั้นราคายังคง sideway ขึ้นไปต่อตาม โอ พี วี นะครับเพราะฉะนั้นราคายังคงเป็นจังหวะขาขึ้นยืนยันด้วย parabolic สองจุดด้านล่างนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะพุ่งแรงแน่นอนถ้านักลงทุนอยากจะได้กำไร เราก็แนะนำว่าควรจะเข้าเก็งกำไรใน EA นะครับท่านนักลงทุนต้องเข้าเก็งกำไรใน EA ในตอนนี้นะครับเพราะราคาจะพุ่งแรงขึ้นไปนะครับในคลิปนี้ก็ขออนุญาตแนะนำว่าต้องจับตาดู EA ให้ดีนะครับว่าราคาจะพุ่งแรงขึ้นไปจริงหรือเปล่านะครับต้องลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับ EA นะครับเป็นจังหวะอันดี ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับคือคือว่านักลงทุนยังให้ความสำคัญความสนใจกับหุ้นที่เคยลงไปดิ่งติดฟอร์แล้วก็กำลังจะดีดกลับขึ้นมาเหมือน EA นะครับก็คือเนื่องจากว่าเขาเป็นหุ้นที่มีชาวดอยเยอะนะครับแล้วเวลาเขาจะดีดกลับขึ้นมานี้ชาวดอยก็ต้องร่วมใจกันถัวเฉลี่ยราคาก็เลยบวกขึ้นมานะครับวันนี้สบายก็เลยบวกไป ศูนย์จุดหนึ่งสาม สตางค์อยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปด บาทนั่นเองนะครับสามเดือนที่ผ่านมาเขาลบไป หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นมา เก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าได้รับการสนับสนุนนะครับอย่างดีจากนักลงทุนนะครับราคาก็เลยดีดกลับขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับ พี อี ก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยังไม่เห็นนะครับ ยิวไม่เห็นนะครับแล้วก็ไม่มีการปันผลแต่ว่ามี อี พี เอส ติดลบอยู่ สองบาทจุดเก้าสี่ สตางค์นั่นเองนะครับถือว่า Fundamental นั้นยังคงไม่ดีแต่ว่าราคายังมีโอกาสที่ทำกำไรขึ้นไปไปดูจังหวะของเขาคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band แล้วราคา sideway มาทางด้านข้างนะครับ เขาเลือกข้างเป็นขาขึ้นเห็นไหมครับว่า เห็นไหมครับว่า เราพยายามเน้นว่าถ้าเมื่อไหร่ Bollinger Band บีบเข้ามาหากันนะครับจังหวะของ Bollinger Band Bollinger Band นี่นะครับสามเส้นนี่นะครับเขาบีบเข้าไปหากันเสร็จนะครับ แล้วก็ sideway ไปนานๆนี่ พอ สาม เดือนเสร็จราคาก็จะประกาศผล ตอนนี้ประกาศผลการดำเนินงานของสบายเรียบร้อยแล้วว่ายังคงขาดทุนอยู่ สองพัน กว่าล้านนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นที่ยอมรับของนักลงทุนได้ หรือว่าเขาจะเข้ามาเพื่อนะครับเพื่อจะออกตัวจากตัวสบายก็เลยต้องเข้ามาช้อนราคาเพื่อให้มันพุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ขายนะครับ ระวังดีๆนะครับ ต้องรอดูระวังจังหวะดีๆนะครับ แต่ว่าช่วงนี้นะครับจาก volume เข้านะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway up ขึ้นไป อาร์ เอส ไอ sideway ขึ้นไปจะชน Overbought โอ บี วี ก็ยังคง side ขึ้นไป ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับแล้วมี Parabolic สา รองรับจุดไข่ปลาอยู่ด้านล่าง เป็นจังหวะขาขึ้นยืนยันด้วยราคา sideway ขึ้นไป เพราะนั้นแน่นอนนะครับ ช่วงจังหวะระยะเวลานี้ถ้าเป็นกำไรเราต้อง ถ้าถ้าได้กำไรท่านต้องขายนะครับ อย่าไปซื้อเอาไว้นะครับ อันนี้ก็บอกเตือนท่านนักทุนไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าหุ้น ถ้าเราดูดู เอฟ สี่สิบห้า ของเขาเนี่ยนะครับ เขายังคงขาดทุนอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิด เอฟ สี่สิบห้า บวกเมื่อไหร่ แล้วผลการดำเนินงานดีเมื่อไหร่ในไตรมาสที่ สอง ไตรมาสที่ สาม ที่ไตรมาสที่ สี่ ดีขึ้นมาเมื่อไหร่ เราต้องช้อนซื้อเอาไว้ทันที แต่ถ้าตอนนี้ก็คือ มันเป็นเหมือนช่วงจังหวะเซตขึ้นไปด้วยนั่นเองก็คือเซตบวกหุ้นเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ก็จะมีโอกาสบวกกลับขึ้นไปด้วยเช่นกัน เพราะนั้นท่านนักลงทุนก็ลองเก็งกำไรดูนะครับ แต่ว่าอย่าซื่อสัตย์กับหุ้นหุ้นนั้น หรืออย่า loyalty เกินไปนะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนพิจารณาไปด้วยนะครับ แต่เราไม่เราแนะนำว่าท่านควรเข้าเก็งกำไรในช่วงจังหวะขาขึ้นนะครับ ถ้ามันขึ้นเราก็ทำกำไรไป ปล่อยให้เขา run profit ไป แล้วก็ตั้ง cut loss ไว้ว่าถ้าราคาต่ำกว่านี้ก็ cut out ออกทันทีนะครับ อย่าลืมตั้ง cut out อย่าลืมตั้ง cut loss ออกนะครับท่านนักลงทุนครับด้วยความเคารพนะครับ ถัดมาตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือ บี วาย ดี นะครับ หรือ Beyond Security นะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่รถไฟฟ้านะครับ เราย้ำแล้วย้ำอีกนะครับ บี วาย ดี ตัวนี้ไม่ใช่รถไฟฟ้านะครับ ที่ขายกันลดราคากระหน่ำนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่รถไฟฟ้านะครับ เพราะนั้นหุ้นก็เลยราคาร่วงลงมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ราคาลบอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สาม สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด บาทนั่นเอง สาม เดือนที่ผ่านมาลบไป ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาลบไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกกลับขึ้นมา ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ไม่มี yield ไม่เห็น ดี พี เอส ไม่เกิด แล้วก็ มี อี พี เอส อยู่ติดลบอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของกราฟเขานะครับ กราฟเขาก็บอกว่ากำลังบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band แต่ว่าตัวนี้นะครับเลือกข้างนะครับ เขาเลือกข้างเป็นฝั่งไหนนะครับ เลือกข้างราคานั้นอยู่ฝั่งไหนนะครับ ต้องดูที่ราคาให้ดีนะครับ ว่าราคานั้นเลือกข้างอยู่ฝั่งไหนนะครับ ตอนนี้ราคายังอยู่ฝั่งขาขึ้นนะครับ แล้ว Bollinger Band บีบเข้ามาหากันแบบนี้ แสดงว่าราคามีโอกาสพุ่งแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับ ราคามีโอกาสจะ sideway ถึงพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็ต้องจับตาดูนะครับว่าจะพุ่งขึ้นไปตามจังหวะที่เราบอกหรือเปล่า เพราะว่า indicator ยังคง sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้าง อาร์ เอส ไอ ชนอาจชี้ขึ้นมาแล้วก็ sideway ออกด้านข้าง เช่นเดียวกับ โอ บี วี โอ บี วี sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ แต่ว่าเรายืนยันเป็นขาขึ้นด้วย parabolic สองจุดไข่ปลาอยู่ด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ราคาของ Bollinger Band บีบเข้ามาหากันทำให้ราคาเลือกข้างเป็นฝั่งขาขึ้น เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ยังคงจะมีโอกาสทำกำไรได้ต่อไป เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ต้องตั้ง cut loss ไว้ถ้าราคาต่ำกว่า ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เนี่ยเราต้อง cut ออกนะครับ แต่ถ้าราคาเหนือ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ขึ้นไปก็ปล่อยให้เขา take profit run ต่อไปนะครับ อันนี้ก็แนะนำท่านนักลงทุนประมาณนี้นะครับ อย่าเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับ และอย่าไว้ไว้ใจใครเด็ดขาดนะครับ ท่านต้องเชื่อใจตัวเองที่สุด แล้วมองโอกาสแล้วก็มองแนวโน้มและวางกลยุทธ์ให้ถูกต้องนะครับ เพื่อกำไรของตัวท่านเองนะครับด้วยความเคารพนะครับท่านนักลงทุนครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านชื่นชอบสไตล์แบบนี้ก็กรุณากดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เราก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามาด้วยการจ่ายค่ารายเดือนเดือนละ สามสิบห้า บาทเองนะครับ ตกวันละ หนึ่ง บาทกว่าๆนะครับถูกกว่าค่าเทรดตั้ง ยี่สิบห้า สตางค์นะครับยี่สิบห้า ยี่สิบห้า บาทนะครับ เพราะว่ารวมกันแล้วค่าเทรดวันวันหนึ่งก็เทรดเล็กๆน้อยวันละร้อยสองร้อยนี่ก็จ่ายให้ค่าเทรดค่าตรงเขาก็ ห้าสิบ บาทนะครับ ก็ฝากท่านลงทุนพิจารณาดูด้วยนะครับ ยังไงเสียท่านถ้าเกิดท่านเข้ามาแล้วท่านก็สมัครสมาชิกติดตามคลิป แล้วก็มีคลิปพิเศษเสาร์อาทิตย์ให้ท่านได้รับชมนะครับ ประมาณนี้ก็คิดว่า สามสิบ กว่าบาทก็ไม่น่าแพงนะครับในการสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามานะครับ ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ไว้ติดตามในคลิปถัดๆไปว่าจะมีอะไรเด็ดหรือไม่เด็ดยังไง เราก็จะจับตาแล้วก็จับทุกความเคลื่อนไหวของหุ้นที่อยู่ใน Most Active Volume เข้ามากับท่านนักลงทุนได้รับทราบกันนะครับ วันนี้ก็ขอบพระคุณมากและสวัสดีครับ
Give it to me like.